สวัสดีครับ In on at วันนี้พบกับผมชุสนะตันตยานนท์ครับ หนังสือเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็มีมากมายหลายเล่มครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็นำมารวบรวมในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-book ครับ เพื่อให้ผู้สนใจได้ดาวน์โหลดมาอ่าน แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ได้อย่างง่ายครับ หนังสือเกี่ยวกับพระราชดำรัส พระราชกรณียกิจ หรือทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งนวัตกรรมต่างๆ เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชถูกถ่ายทอดเป็นเรื่องราว ผ่านตัวหนังสือจำนวนมากตลอดการครองราชสมบัติ 70 ปี สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงนำหนังสือเกี่ยวกับพระองค์ ปรับรูปแบบเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรืออีบุ๊กเพื่อให้ผู้สนใจสามารถเลือกอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา โดยใช้เทคโนโลยีทันสมัยทำให้หนังสือของพ่อออกมาคมชัดไม่ต่างจากหนังสือฉบับจริง
เนื่องจากว่าตัวหนังสืออีบุ๊กเองเนี่ยมันมีการผลิตที่ง่ายนะคะแล้วก็สามารถที่จะเผยแพร่ได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะ เข้าไปอ่านได้หลายๆคนพร้อมๆกันนะคะ
ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านระบบสารสนเทศ สำนักหอสมุดบอกว่า ระบบบริการหนังสือของพ่อ ใช้งานโดยผ่านเว็บไซต์หรือพิมพ์ค้นหาว่าหนังสือของพ่อม.เกษตรศาสตร์ ปรากฏหน้าเว็บไซต์หนังสือของพ่อ 59 เล่ม เรียงอยู่บนชั้นหนังสือ เลือกหนังสือเล่มที่สนใจอ่าน ระบบจะนำไปยังรายละเอียด คลิกที่หน้าปกหนังสือ สามารถเปิดทีละหน้าคล้ายการอ่านหนังสือทั่วไป
จริงๆคล้ายกันเพราะว่าตัวนี้เราทำเป็นหนังสือแบบเสมือนจริงเลยนะคะก็เราสามารถที่จะ คล้ายๆกับเปิดอ่านแบบเสมือนจริงค่ะเปิดได้ทีละหน้าเลยนะคะแล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะมีสารบัญให้เราเลือกด้วยนะคะ
สำนักหอสมุดยังได้พัฒนารูปแบบหนังสืออีบุ๊กให้มีเมนูสารบัญหนังสือแต่ละเล่ม เลือกหัวข้อที่สนใจอ่าน สนใจศึกษาได้ง่ายขึ้น หรือจะย่อขยายก็ได้เช่นกัน โดยสามารถใช้บริการได้ฟรีผ่านคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน และจะเพิ่มจำนวนหนังสือให้มากขึ้นในอนาคต โดยขณะนี้ได้รับความนิยมอ่าน 5,000 คนต่อวัน ซึ่งหนังสือแต่ละเล่มล้วนมีประโยชน์ น้อมนำเป็นต้นแบบการดำเนินชีวิตตามคำพ่อสอนและร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงงานเพื่อคนไทยเสมอมา สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ